เดี๋ยวคุยกันหน่อยโยม เดี๋ยวแอบตรงนี้ก่อนดีกว่า แอบตรงนี้ด้าน หลัง มันหลังรถ
ก็เทียบมาเรื่อยหน่อยประจำที่เนี่ย
นี่ เอารถไปนี่เลยก็ได้โยม
แม่จ๋า
เอารถไปนี่เลย
แม่จักรยานเข้ามานี่เลยจ้ะ จักรยานมานี่เลยจะได้ไม่ร้อน
เดี๋ยวเรานั่ง เจอโยมระหว่าง เดินทาง ธรรมสัญจรก็อย่างเงี้ยเจอไหนก็เอานั้น จอดตรงนี้ก็ได้โยมรถ จอด ตรงนี้เย็นหน่อย เดี๋ยวเอาไม้ติดให้โยม เอาติดไม้ก่อน
แม่โทษนะคะติดไมค์จะได้คุยได้
ติดไม้ โยมมานั่งนี้ติดไม้แล้ว
แม่เชิญนั่งเลยจ้ะ
มา
นั่งเดี๋ยวถาม สุขทุกข์ก่อน นั่งถอดหมวก แล้วจะปั่น
ปั่นเนี่ยเหรอถ้าทุกวันอ่ะ รับจ้างได้เท่าไหร่ก็ไปวังน้อยอ่ะ
อ๋อขี่จักรยานไปรับจ้าง
ใช่รับจ้างทำงานบ้านเขา
อ๋อ
ทีละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
บ้านละหน วันเสาร์วันพุธ นี่เพิ่มมาอาทิตย์มาอีกวันแล้วได้3 วันแล้ว บางบ้านให้100บางบ้านก็ให้200แล้วแต่เขาจะให้แล้วแต่เราจะทำงานมากน้อยอะไรมันเนาะเขาก็เลยให้แบบเนี้ย
แล้วโยม
ถ้าฉันได้มาฉันก็ออกวังน้อยอย่างเงี้ยซื้อของกินมั่งอะไรมั่ง
แต่โยมใช้จักรยานปั่นไปทำงาน
ใช่ใช่จักรยานเนี่ยมาทั้งไปวังน้อยทั้ง ปั่นมาอย่างเงี้ยไปทำงานด้วยวังน้อยด้วย
และอยู่กับใครตอนนี้
อยู่กับแฟน อายุจะ70แล้วล่ะผมตอนนี้68ลูกชายก็30 กว่าแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้ว อาชีพเขาก็ไปเรื่อยๆเขาเงี้ยแต่เขาคบเพื่อนเยอะเราห้ามเขาก็ไม่ได้ เขาก็คบเพื่อนเยอะ
แล้วลูกชายทำงานอะไร
ไม่มีอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง
ไม่มีอาชีพ
ไม่มีอาชีพอะไรทั้งนั้น
แล้วเขาไม่ได้เลี้ยงดูโยม
ไม่ ฉันหาได้มาเขาก็ขอซื้อยาเส้นเนี่ย
เหรอ
10มั่ง20มั่ง มีก็ให้ไม่ทีก็ให้มีก็ไม่ให้ ทีแล้วก็บ่นมั่งให้มั่งแล้วก็เพราะความว่า มันขอลำคาญไงเซาซีแล้วก็ให้ ไป
แล้วเขาไม่คิดทำงาน
ไม่คิดทำอะไรบอกเขาก่อนเขาเข้าโรงงาน อยู่ๆเขาก็ออกมาเขาก็ไม่ทำอะไรเพราะติดยามันเขาไล่ออก เขาก็เลยออกมาทีนี้ก็มาพบเพื่อนเขาฝูง พากันติดกันงอมงำหมดแถวบ้านไปติดกันหมด วัยรุ่นรุ่นเดียวกับเขาแล้วติดกันหมดเลย
อ๋อแล้วสามีโยม
ตอนแรกสามีฉันก็แข็งแรงดีอยู่ตอนนั้นอ่ะนะทีนี้ทำงานไม่ค่อยไหวแล้ว
ไม่ค่อยไหว
ทำนาทำอะไรก็ไม่ไหวแล้วเมื่อก่อนก็มีนาทำอยู่อย่างเงี้ยในปฏิรูปมาให้มาทำมีที่อยู่นะทีนี้ว่า ทำไม่ไหวแล้ว ยกทงยกท่อก็ไม่ไหวลูกชายมันก็ไม่ช่วย ตอนนี้ฉันก็ลากอีเลยอยู่เนี่ยทำนาก็ไม่ได้ดีสักปีเนี่ย3 ปีเนี้ยไม่ได้ดีเลยข้าว เพราะลูกชายก็ไม่ช่วย เราก็จะทำทุนไปทำนาแล้วก็ไม่มีทุนอีก ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
แล้วมันจะคุ้มไหมไปทำ
มันไม่คุ้มก็ต้องทำเพราะเรา
ค่าแรงค่าปุ๋ยค่าเก็บค่าเกี่ยวค่า
มันไม่คุ้มก็ต้องทำไงได้มันไม่ได้มั่งก็ต้องทำไป
เอาถ้าทำแล้วขาดทุนสู้ซื้อกินไม่ดีกว่า
ซื้อกินเราก็ต้องมีเงินซื้ออย่างเราก็ต้องอย่างนี้นะ
เอา
มันต้องหาเงิน
ทำนา ก็ต้องมีต้นทุนอยู่ดี
เราก็ต้องทุนไม่ทุนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีลูกเราก็พอมีเงินหน่อยไม่รู้มีก็ขอ ซื้อเหล้ากินซื้อยาดูดซื้ออะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่ไหว
แล้วโยมลูกโยมจบอะไร
มันจบม.3 วัดมะเหล็ก
ม.3 ด้วยนะโอ้
ม.3 วัดมะเหล็กเนี่ยอยู่วัดมะเหล็กวัดมะเหล็กเนี่ยคลอง6เนี่ย ลูกชายนั่นน่ะ ลูกสาวจบม.6 วิเชียรแต่เขาก็มีครอบครัวไปแล้วไงเขาก็มีตอนนี้เขาก็ยุ่งมีลูกสาวเขาก็ส่งเสียลูกเรียนเขาอยู่ไงครอบครัวก็ทำงานคนเดียว
โยมมีลูกกี่คน
มี2 คนหญิงคนโตผู้ชายคนเล็ก
อ๋อ ตกลงก็ไม่มีใครส่งเสียโยม
ไม่มีก็ใช้เงินคนแก่ของแฟนเนี่ย600แต่ละเดือน เงิน600เงินคนแก่ผู้สูงอายุอ่ะ ได้เงินคนแก่
เดี๋ยว สามีไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรงตอนนี้เขาโดนท่อกระแทกขาก็เดินขากลางทำอะไรไม่ไหวยกท่อแล้วก็ไม่ไหวทำอะไรไม่ไหว ทำอะไรไม่ค่อยไหวหากินก็มาลำบากมันนี่หากินยาก
สรุปก็คือโยมคนเดียว
ใช่ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยฉันตกอยู่ฉันคนเดียวหมด
และเด็กทำไมจึงไม่คิดทำมาหากิน
ฉันมีหลานนะจะเลี้ยงหลานลูกของลูกชายเนี่ยโตแล้วนะอายุ 18แล้วนะ
ฮะ
เขาก็มีแฟนไปเขาก็มาเอาลูกเขาน่ะไม่จะเลี้ยงตอนนี้ลูกได้จะได้3 ขวบกว่าแล้วเขาก็ไม่ให้เงินมาแต่ละวันแต่ละวันเขา
เอาตกลงต้องมาเลี้ยง
เลี้ยงเหลนอีก
อีกเหลนอีก
ใช่เรียกหลงหลานเลี้ยงเหลนอีกตอนนี้ทำเพิ่นนม อยู่กับเราหมดกับข้าวกับข้าวกับสุกข้าวสารอยู่กับเราหมด นี่ฉันก็ไปขอข้าววัดมูเหล็กอะแกงที่หลวงพ่อไฝเขาก็ลินบาทมาฉันก็ไปขอเขา ฉันก็ไปขอเขามา3
เราเลี้ยง
มาโต4 มาโตทุกวันอ่ะ เนี่ยบ่ายๆเนี่ยฉันก็ไปขอก็มากิน ทุกวันน่ะ มันก็ไฟอ่ะ
ว่า พอเลี้ยงลูกโต
เพราะว่าเงินเนี่ยที่ทำมาได้เนี่ยคือว่า ต้องไปซื้อทำเพื่อนไม่เพื่อนกับนมบางทีเขาก็ให้นมมา
เพื่อนซื้อไปทำไม
ให้เด็กมันไม่รู้เรื่องมันเด็กแบบปัญญาอ่อนแบบโรแมนติกอะไรแบบ3 ขวบยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะ
เหลนเนี่ยเหรอ
ใช่ มันไม่พูดมันไม่เรียกพ่อเรียกแม่
เหลนเป็นลูกของหลานอีก
ลูกของหลาน
หลานเป็นลูกของเรา
ลูกของลูกชาย
นั่นสิตกลงกลายเป็นว่า
ใช่
พ่อมันติดเนี่ย
อ๋อที่พ่อ
ติดยา
ที่กินเหล้าเสพยานี่เหรอ
ติดเนี่ยไปบำบัดทุกกี่เที่ยวแล้วก็ออกมาก็เหมือนเดิม
แล้ว แล้วแม่เขาไปไหนเมียเขา
เมียเขาก็เป็นม้าเหมือนกันเขาก็ฉันไล่ไปหมดแล้ว
<laughs> เจริญ
มาจากศรีสะเกษมาจาก ร้อยเอ็ดมาจากโอ้โหสารพัดจังหวัดเลยเข้ามาก่อนที่เขาทำงานได้เงินเขาก็ไม่เคยให้เรานะเขาไปส่งร้อยเอ็ดหมดเลยทีละ 2,000 3,000 แล้วก็ไปขอมาหมดเป็นตั้ง เขาบอกเขามีเงิน200,000ก็ไปขอผู้หญิงหมดเลยไม่ให้เราสักบาท เราก็ไม่มีเงินเพราะว่าเงินหมดนี่มาขอเราเราก็ว่า โมโหเราอีก เนี่ยบ้านฉันเนี่ยมันทุบกระจกนะทำอย่างดีอย่างเงี้ยมันทุบกระจกแตกหมดเลยตู้ฉันมันงัดหมดเลย หมดไม่เหลือบ้านฉันไม่เป็นรูปบ้านนะมันกระจกมันทุบหมดพอพูดอะไรไม่ได้มันจะเล่นอย่างเดียวไง
อืม
พอเพิ่มมันจะเล่นหมดบอกไม่ช้าแล้วเบิร์ดที่จะเบิร์ดให้หมดเลยจะบึ้มให้หมดเลย ตอนนั้นมันบ้ามันว่าผู้หญิงมาอยู่ด้วยมันบึ้มมันคลั่งนะ มันมาทุบโน่นทุบนี่ฉันก็แจ้งตำรวจมาจับไปบำบัดไม่เท่าไหร่ก็ปล่อยมาเดือนหนึ่งมั้งไปศรีธัญญาก็ไปมาแล้วอะไรก็ไปมาหมดแล้วก็อย่างเดิมก็กลับมาอย่างเดิม ก็อย่างเดิมหมดอ่ะ ก็เลยฉันก็เลยทำใจว่าอย่างเดิมก็อย่างเดิมต้องอยู่ไม่ไปอย่างเงี้ย แล้วไม่กล้าพูดอะไรมากเลยกลัวมันอย่างที่ออกข่าวพ่อแม่ฆ่าอะไรนะ เราเลยไม่กล้าพูดอะไรมันขอบอกมีแค่เนี้ย
อืม
มีแค่เนี้ย ทำไม่ได้ทีเรามีเงิน100หรอกบอกมีแค่เนี้ยให้มา10 บาทบาง20 บาทไม่พออะไรไม่พอก็ไม่พอไม่มีให้ ทีเราก็กัดปาดบทไปอย่างนี้ไม่มีให้ แล้วบอกมีมันก็หมดอีกแล้วนะจะซื้อนมให้หลานอีกอะ นะอย่างเพื่อนหมดจะนมเราอีกนะจะกับข้าว
เท่ากับเราเลี้ยงลูกเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่เลี้ยงลูกของลูกเขา
ลูกของลูกทีหนึ่ง
แล้วลูกชายเราอีกผัวเราอีก ผัวยังทำอะไรไม่ได้เลยที่ฉันอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวก็กลับไปถึงก็ถามมีอะไรมากินบ้างล่ะ
คำแรกเลย
คำแรก หิวแล้วเนี่ยมีอะไรกินบ้าง
ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามว่า
ทั้งที่เรายังไม่ได้กินข้าวเหมือนกัน
ไม่ได้ถามว่าเหนื่อยไหมลำบากไหม
นะ มีอะไรมากินมั่ง
กินน้ำหรือยัง
มาแล้วเนี่ย วันนี้กี่รอบแล้วเนี่ยได้มีอะไรมากินมั่งเขาถามอย่างเงี้ย
แล้วโยมเลี้ยงลูกยังไง
ฉันก็เลี้ยงยังไงเหรอ
เออ
ตอนแรกเขาดี ตอนที่เขาจะติดยาเขาไปทำงานโรงงาน ในแฟคทอรี่แลนด์เนี่ยนะเขาเป็นเด็กดีมากฉันบวชฉันเรียนเนี่ยเขาเรียบร้อยเลย ฉันบวชเรียนเขาเรียบร้อยเลยนะเขาก็ดีอยู่พศ52บวชเขาดีอย่างดีเลย เขาก็ยังไงก็ไม่รู้ไปทำงานมาเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย
ติดเพื่อน
ไปทางยาไปเลยอย่างนี้ไปทางเหล้าทางยา หมดเลยเสียเลยตอนนี้เสียเด็กเลย กลับมาอยู่กับเราไปคนละแบบ พูดไม่ฟังแล้วไงไปคนละแบบ เราสอนไม่ได้แล้วบอกอย่ามาสอน ไม่ต้องมาจำจี้ละพูดมากสอนมากปากดี
เหรอ โอ้โห
มันว่ากันอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยปากดีเดี๋ยวว่าช้ากับเบิร์ตที่ให้บึ้มให้บึ้มมันบอกเงี้ย แล้วเราก็เลยเงียบ บึ้มบึ้ม ที่ฉันแจ้งตำรวจไปเพราะมันบึ้มบึ้มดีแหละบอกจะเปิดแก๊สให้บึ้มทั้งบ้านเลยฉันเลยโทรตำรวจมาจับไปมันก็ยังว่าแล้ว พอไปบำบัดบอกก็เดี๋ยวเดียว มันเขารู้นะเขาบอกว่า เขาไปอยู่ติดสัญญามาโอ้เขาไม่บ้าหรอกเขารู้หมดเนี่ยเขาว่าอย่างงี้แกล้งบ้าไปงั้นแหละเขาบอกบ้ากับบ้าเนี่ยเราบอกบ้ากับบ้า แล้วทำไมมาพูดอย่างนี้เราอะ
เดาทิศทางไม่ได้เลย
ใช่เราก็เชื่อเดามันไม่ถูกมันบ้าหรือไม่บ้า แต่เราติดยาเนี่ยเราเนี่ยลงมาด้านนี้นะไม่มีห้องน้ำอย่างเงี้ย เขาเสพยามาเรารู้เลยกลิ่นมันมา ฉันก็เลยปิดประตูบ้าน ลงอยู่ในบ้านนะกลิ่นเข้ามาคุ้งหมดเลย ฉันก็กลัวคนข้างบ้าน
แล้วเราห้ามเขาได้ไหมว่า
ไม่ได้ เพื่อนมาเรื่อยเพื่อนมาเขาไม่ไปหาแต่เพื่อนเอามาให้ แล้วเขาเป็นคนหาเงิน ก็รักของในบ้าน กล้วย มะนาวมะละกอ ปลูกไว้เนี่ย หมด เขาตัดไปแลกไปซื้อยาซื้อเหล้าหมดฉันก็ไม่ได้ขายเลยหรอก
เวร
อะไรฉันไม่ได้ขายหรอกนะ เนี่ยแฟนฉันปลูกกล้วยไว้นะกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะพอจะได้ขายบอกเดี๋ยวพวกนี้จะตัดคืนหายไปแล้ว กลางคืนมันไปแล้วอ่ะกลางวันเช้ามาไม่มีแล้ว กล้วยอ่ะไม่มีแล้วจะขายคิดขายกินมั่งก็ไม่มีแล้ว
แล้วถ้าเราไม่มีข้าว ให้มันกินเนี่ยมันจะยอมไหม
มันก็ไปหากินที่อื่น
แล้วไปหากินที่ไหน
หากินกับเขาคนเดียว ฉันก็ไม่รู้ไปหาที่ไหนแต่เขาไม่เข้ามาเปิดโบสถ์ไม่เจอเขาก็ไปแล้วไปหากินที่อื่น พอเรามีเขากินของเรา พอไม่มีเขาก็ ไปหาที่อื่น
แล้ว หลานก็หายไปไหนที่โยมเลี้ยงเขาถึง18 ปี แล้วก็
เลี้ยงเขาเหรอตอนนี้เขามีแฟน
แล้วมาทิ้งเหลนไว้ให้
มันทิ้งเพราะว่าเขาก็ทำแต่หนี้ไง ยืมคนนู้นยืมคนนี้เราไม่รู้เราไปยืมใครมั่งเจ้าหนี้มาทวงหนักๆเขาหนีเจ้าหนี้ไป เนี่ยเขาตามอยู่เนี่ยเจ้าหนี้
แล้วเขาส่งเสีย ให้เด็กไหม
ไม่มีจะส่งไม่มีส่ง เงินลูก600ที่สวัสดิการเด็กอ่ะเขาก็เอาไปหมดเลยใส่บัญชีไป ไม่ได้แล้วกับเขาสักบาทเนี่ย นานๆเขาจะนึกไงหรือส่งมาแม่ให้200โอ้โหนานเลยแล้วลูกกินทุกวันนะที่ไหน ไอ้คนเล็กยังเลี้ยงอยู่เนี่ย
นิยมก็เหมือนกับอยู่แบบชีวิตว้าวุ่นเลยนะ
ฉันก็ผมเขาบอกอย่าเพิ่งบอกว่าคนในบ้านบอกอย่าเพิ่งตายนะทำไมถ้าตายคนหนึ่งในบ้านแกเสร็จหมดเลยเพราะแกมันคนวิ่งหากินทุกวันนี้ บอกแล้วแกตายคนในบ้านเนี่ยไม่รู้จะกินอะไรกันแล้วเนี่ย บอกไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่เวรกรรมบอกฉันก็อยู่แค่หามันแค่กินเนี่ยแต่ตอนนี้ฉันไปแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงก็ช่างเขา ใช่ฉันก็แล้วแต่
ไหนจะสามี ไม่ค่อยสบายไหนจะลูกติด ยาไหนจะเหลนเป็นออทิสติก
ฉัน
ไม่ค่อยสมบูรณ์อีก
ไม่ก็ยังไปหาครูเขาเนี่ยกระโดดโลดเต้นต้องให้นั่งเขาก็แบบเนี่ยฉันจะจักรยานเนี่ยตะกร้าเนี่ยใส่ไป เด็กเล็กอ่ะอนุบาลเด็กเล็กอ่ะตรงอนามัยเนี่ยจนตัวร้อนอ่ะ เพราะว่าบ่าย 2:30ให้ไปรับจะมาแดดกำลังจะจัดเนี่ยฉันไปรับมาตัวร้อนเลยตอนนี้อยู่บ้านอาทิตย์นึงแล้ว เพราะว่าฉันใส่ตะกร้าเนี่ยไป เนี่ยขี่จักรยานไปถึงง่ายอนามัยเนี่ยตรงอนามัยของหกเนี่ย เขามีศูนย์เด็กเล็กอยู่ ฉันก็ไปส่งเขาเรียนตอนนี้รู้เรื่องไม่รู้เรื่องมั่ง
แล้วโยมพอกินกันยังไงพอใช้ยังไงนะ
ไม่พอก็อย่างเงี้ย ไม่พอหรอก ใช้จ่ายยังก็หากินอย่างเงี้ย100 50วันนู้น100วันนี้100อาทิตย์ละวัน ไปอย่างเงี้ยไม่พอแล้ว มาหยิบไปยืมมามั่ง รอเงินคนแก่สามีออก ก็ไปใช้เขา
แล้วน้ำไฟอีกอ่ะ
น้ำไฟอีกแล้วแต่เนี่ยน้ำไฟ
แล้วบ้านเช่าไหม
บ้านเราเองไม่เช่าก็บางที่ปฏิรูปมาที่ของที่ดินปฏิรูปเขาแบ่งให้ไงพ่อแม่เขาแบ่งให้กันมาแล้วของผัวนะเรื่องของฉันหลักของผัวเขา
แล้วตอนนี้ โยม คิดว่าณตอนนี้ ถ้า
ฉันก็อยู่เป็นวัน ฉันคิดอย่างเงี้ยไม่ใช่คิดอะไรมากหรอก คิดว่าอยู่เป็นวันมีก็กินไม่มีก็กินอยู่ดีเพราะต้องกินเขาก็หากินไปเขานู้นให้คนนี้ให้ ฉันเนี่ย
ไอ้ที่น่าเป็นห่วงคือ คนพวกติดยาติดเหล้าพอไม่มียาไม่มีเหล้าก็อาละวาดหรือมีแล้วก็อาละวาดอีก
อะไรว่าบางทีมันมาจะจัดนะมันพูดถึงเทวดาฟ้าดินอะไรมันไม่รู้แต่เราอย่าไปขัดเขานะถ้าเราไปฝางหรือเราไปทักไปท้วงนะมันเล่นเราเลยนะ
เหรอ
ฉันปล่อยเลยให้มันคุ้มข้างมันโวกวากโวกเวกคนเดียวจนมันยังงบไปเองอ่ะ ที่เราก็ทำใจว่าอย่าไปยุ่งอย่ายุ่งอย่าไปสอนมันไม่ได้สอนมันไม่ได้ที่ ใช่ฉันพูดฉันคิดเอง ไม่สอนไม่พูดพูดไม่ได้เหมือนว่ามันเล่นเราไง เดี๋ยวมันหันมาเล่นเราเพราะมันเล่นใครไม่ได้มันจะไม่เล่น
เนี่ยใครมีลูก เป็นอย่างนี้ก็
จับไปก็ยังเดิมอ่ะเขาก็ปล่อยมาเนี่ยไปบำบัดของหลวงแล้วก็รู้กี่เที่ยวแล้ว เยี่ยวตรวจเยี่ยวเจอเขาก็บำบัดพอปล่อยมามันก็มาพบกันอย่างเดิมเพราะคนข้างบ้านติดยามันก็เลยไปกันอยู่ เนี่ยลูกพี่ลูกน้องกับพ่อมันเนี่ยลูกชายนั่นเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ เขาปราบปรามกันไหม
เขาปราบเขาก็จับไปก็ปล่อยมา ไม่รู้เขาไปทางท่าไหนเราก็ไม่รู้ไปปล่อยมาอีก เนี่ยแต่ไม่เห็นตำรวจมาเนี่ยมันกอดตำรวจเนี่ยนะลูกฉันนะ มันรักตำรวจอะไรนักหนามันกอดป้อมตำรวจ เนี่ยตำรวจสายตรวจมามันมาเนี่ยนะเขาเห็นเนี่ยเขาไปกอดสวัสดีครับโอ้โหมือไม้อ่อนมาก สวัสดีตำรวจเลย ใช่โดนจับตำรวจสายตรวจมาเนี่ยเขาเข้าไปออบกอดเขารู้หมดเขารู้จักหมดน่ะ เรายังแปลกใจอ๋อตำรวจไม่จับเพราะแบบนี้เปล่า <laughs> เขาทำเป็นคนดีไง ตำรวจก็นึกก็ดีก็เลยไม่จับ แต่เราก็พอเราเนี่ยมันติดยามันอยากยามันโวกเวกโวกเวกโวบาบ เทวดาฟ้าดินอะไรไม่รู้ฟ้าลงฟ้าร้องอะไร มันแบบมันพูดเรื่อยเปื่อยไม่ไปอ่ะ เราก็ไม่รู้แต่ฉันเนี่ยวังน้อยฉันมาประจำอยู่แล้ว
แล้วโยมคิดว่าถ้าได้เงินไปแล้วโยมจะไปทำอะไรบ้าง ถ้ามีเงินเป็นหมื่นเนี่ย
ทำอะไรมั่งเลยฉันก็จะเก็บไว้เนี่ย ค่าน้ำค่าไฟนะ ที่เป็นหลักก็คือน้ำว่าก็กินนี่แหละ แล้วฉันก็ไม่บอกว่าฉันมีเงิน ถ้าบอกมันมีเงินขนาดไปเลือกเอาเงินคนแก่มาอย่าไปกดเงินคนแก่พ่อมันกลับมา ไหนอะเงินน่ะมันไม่ใช่เหรอกับคนแก่อะ มาแบ่งให้มั่งสิ แหมเก็บเงียบเลยนะหุบเงียบเลย
แล้วเขามีโทรศัพท์ไหมมือถืออะไรก็มีไหม
มีเงียบเลยนะเขาบอกเงี้ย ไม่มีไม่ได้มันพังหมดมันเมามันบ้ามันคว้างทิ้งหมด เขาไม่มีอะไรหรอกลูกชายอ่ะ ฉันก็มีฉันกดปุ่มเอาฉันมีไม่ได้จะดีอย่างนั้นลูกสาวซื้อให้มาลูกหลานเอาไปหมดเลยพังหมดแล้ว ฉันใช้กดปุ่มเอา ฉันกดปุ่มหมายเลขธรรมดาเงี้ย จะไม่มีหรอกเนี่ยหมายเลขธรรมดาเนี่ยลูกสาวซื้อให้ เนี่ยแค่เนี้ย ดีๆก็มีเขาไม่ได้หลานสาวไปหมดแล้ว หลานสาวเอาไม้ไปหมด
ชีวิต แบบนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ก็ขายไม่ออกก็ทำไม่ได้อย่างก็ต้องทำอย่างนี้แหละ ที่ว่าอยู่ไปวันอยู่ไป
เอางั้นช่วยสัก 20,000 ไป เก็บไว้ใช้
จ้ะ
มันเป็นก่อนเลย
ขอบคุณมากนะคะเจริญเจริญน้องพ่อขอเจริญนะคะ ขอบคุณมาก
เก็บไว้
จ้ะ
ก็ไม่ต้องให้ใคร
ไม่รู้ค่ะไม่รู้หรอกฉันรับจ้างกินอยู่แล้วทุกวันนี้ เวลาบ้านละ100 วันละ50ถูบ้านเนี่ยไปทำบ้านก็ไม่ได้300เนี่ยเจ้าบ้านวังน้อยเนี่ย เหลือเงินแค่เนี้ย เนี่ยซื้อของจะประหยัดเลยเนี่ย กับข้าวไม่มีเลยนะเนี่ยมีแค่เนี้ยเหลือ เงิน300อ่ะ ก็เก็บไว้ซื้อขนมให้หลาน
เนี่ยเอาทีนี้โยมเงียบนะเดี๋ยวเรามาจะพูด
จ้ะ จ้ะ
ญาติโยม ที่เราฟังมา รายการธรรมสัญจรก็พยายามจะสะท้อนให้โยมได้เห็น ที่ว่าชีวิต เหมือนละครจริงๆแต่แล้วแต่ว่าจะโดนเปิดเผยเมื่อไหร่อย่างชีวิตของโยมเนี่ยที่โยมฟังมาเนี่ย มันก็เป็นอีกหนึ่ง ชีวิตที่อยู่แบบว้าวุ่น อยู่แบบไม่ได้ปลอดภัยอยู่แบบไม่ได้มีความสงบสุขเลย แล้วก็ไม่ได้พึ่งใครด้วย
วันไหนมันเมามาถึงว่า ใช่
ไม่ว่าสามีก็เจ็บป่วยไม่แข็งแรงลูกก็ติดยา หลานที่เลี้ยงให้โตก็ดันมามีเหลนแล้วเอาเหลนมาให้เราเลี้ยงแล้วเหลนก็เป็นออทิสติกอีก
อืม
ไม่นิ่งอีก แล้วก็อาชีพก็ต้องไปเป็นแม่บ้าน
ใช่
อาทิตย์ละวันอาทิตย์ละ2 วันแล้วแต่
ใช่
ก็ได้ตามมีตามเกิด
ใช่
นั่นคือชีวิตจริง
ใช่
ทีนี้เรา ปัญหาแบบนี้แต่มาว่ามันก็เรื่องของ เวรกรรมของเราเนี่ยที่เราต้องเจอเอง
ใช่
ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดไม่มีใครอยากให้มันเป็น
ใช่
แต่สุดท้าย มันก็เป็นเช่นนี้ ถ้าจะโทษก็ต้องโทษความเกิดท่านเอง
ใช่
ไม่ต้องโทษอะไรแล้ว
โทษตัวเองลำบากทนใช้หนี้ใช้เวรใช้กรรมไปยังก็คิดอย่างนี้ จ้ะ
เอาข้าวไหมข้าวไว้กินซื้อข้าวไหม
จ้ะ คือ
เอาใส่ไปสัก4 ลูกไหวไหม
สี่ถังเหรอ
สี่ไม่4 ลูก 20 กิโล
ลูก 5 โลอ๋อไหวยกไหว
นะ ถ้าจะเอาไปได้เยอะนี้ไหม6 ลูกไหวไหม30 โล
30 โล15 2 ถัง อ๋อ2 ถัง30 โล
6 ลูก2 ถัง ไหวไหม
ไหวจ้ะไหว
เอามา6 ลูกก็ได้ลองใส่ดูดิ
จ้ะ มาวาง
เอา
เนี่ยไม่ อาชีพเนี่ยจะใช้จักรยานจะไปไหนไม่ได้ อาชีพของจักรยานอย่างนี้
เอาแล้ว เดี๋ยวกับข้าวใส่ตะกร้า เอาข้าวเป็นหลักแล้วกัน
ข้าวเป็นหลักมีรายได้อยู่ เนี่ยอยากว่าฉันว่าจะไปหาอาจารย์ไฝ เขาใส่มาโตไว้แล้วทุกวันกลางวันทุกวันน่ะ ไปล้างชามวันนี้เขาก็ให้50 บาท เนี่ยบ้านที่พระไฝอยู่เนี่ย ฉันก็ได้กินวันวันเนี่ยฉันไม่คิดอะไรก็ตังก็อย่างนี้แหละ
ดูมีอะไรเสียบได้ไหม เครื่องปรุงดูดิเครื่องปรุง เอาวิทยุมาญาติโยม เดี๋ยวมันเอาไปขายไหมถ้าเอาไป
มันไม่ขายหรอก แต่ฉันต้องเอาไว้ในห้องฉัน
มันงัดห้องหรือเปล่าวิทยุ
ถ้าฉันบอกฉันซื้อมามันจะให้ไม่ให้ไปมันก็จะ ได้อยู่
ได้ใช่ไหม
ได้ อ๋อกระสอบเหรอใส่กระสอบแล้วนะ ใส่กระสอบได้อย่าขันผ้าหน้ารถได้ ใส่กระสอบเลย
ไม่ พาดเอาเท่าที่ของใส่ไม่ได้ที่ใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้อง
ใส่กระสอบได้เลยได้ฉันพาดได้ไม่หนักเท่าไหร่หรอก
เอา เสื้อผ้าไปใส่
ใส่หน้าพาดหน้าก็หน้ารถได้อยู่
เสื้อผ้าใส่ไปสโลงผ้าห่ม
ใส่ได้อยู่ ได้จะพาดได้ฉันเคยฉันไปแลกของบางน้อยฉันเคยใส่มา ฉันก็รับจ้างเขาจักรยานขี่ไปซื้อของบางน้อยนะ ได้50 บาท เนี่ยฉันไปบางน้อยเนี่ย เขาจ้างฉันไปซื้อของก็จ้างกดเงินคนแก่ก็ให้50 บาทฉันก็เอา เพราะว่าฉันได้ไปซื้อนมให้หลาน จ้ะ
แล้วมันจะไปขายป่ะในขวด
ฮะไม่ขายไม่ขาย มันจะขายของพวกกล้วยพวกเนี้ย พวกใบกล้วยต้นกล้วยพวกมะนาวพวกมะละกอเนี่ยมันเป็นเงินไง อย่างเงี้ยมันไม่ไปขายมันไว้กิน
เนี่ยขวดเสียบไว้ตรงนี้ดิเสียบเข้าไป
มันถ้ามันไม่ขายมันไม่มีกินแน่
ตะกร้าช่องไหนมีร่องเสียบ
ฉันเค
เสียบเข้าไป
ยไปแลกแล้วมันไม่เอาไปขายมันไม่ไปแลกอะไรเพราะว่าถ้ามาไปปั๊บมันอดเลยอ่ะ มันรู้มันอด
อ้าวงั้นเดี๋ยวให้วิทยุไป
จ้าขอบคุณมากหลวงพ่อ
นี่
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาไป แบมือ ไปฟังไปดู นี่คือวิทยุ
จ้า
ใช้เสียบไฟเสียบไปเปิดไปด้วยแล้วก็
จ้า
ชาร์จไปในตัว
จ้าจ้า
ถ้าคืนหนึ่งเสียบแล้วก็พรุ่งนี้เช้าถอดมาก็มาฟังได้อันนี้มีถ่านแห้งอยู่
จ้าจ้า อ๋อ อ๋อถ่านแห้งอ๋อ
ถ่านแห้งก็ชาร์จไปในตัว
จ้าจ้า
ใช้ได้2ระบบทั้งไฟแล้วก็
จ้า
วิธีเปิดวิทยุเนี่ย
จ้าจ้า
สวดมนต์เลข1กับเลข2ทำวัดเช้าเย็น
อ๋อ อ๋อ เลขหนึ่งเลขสอง
แล้วจากนั้นก็บรรยายธรรม
จ้า
ถ้าบรรยายธรรมแล้วถ้า ไม่กดเลข1กลับมาก็ จะไม่มีแต่เทศอย่างเดียว
จ้า
แต่ถ้าอยากฟังสวดมนต์กดเลข1เลข 2
จ้า จ้า
1ธรรมะเช้า2ธรรมะเย็น
จ้า
เวลากดรีโมทก็ เนี่ยเลข3
จ้า
อยากให้ดังก็เร่งขึ้นอีก
อืม อืมใช้กดรีโมท
ก็ต่อไปเราฟังธรรมกัน
เสียงหลวงพ่อบรรยายเอง
จ้าจ้าจ้า
ไป
ถ้าเป็น
เอาแบมือรับ
จ้า
เวลาต่อไปไปทำงานที่ไหนปั่นจักรยานหรืออยู่ตรงไหนหัดกำหนดข้างใน บริกรรมว่าพุทโธ อยู่ข้างในในใจพุทโธ พุทโธทำให้เป็นนิสัย
จ้าจ้า
เพราะพุทโธ เป็นการฝึกสติกำหนดให้มีสมาธิเบื้องต้นที่ให้อยู่กับปัจจุบันว่าพุทโธ พุทโธพุทโธเรียกว่าคิดฟุ้งซ่าน
จ้า จ้าจ้า
นะอันนี้เป็นเบื้องต้นยังไม่มีมรรคผลอะไรแค่ว่าให้มีสติอยู่กับปัจจุบันธรรม
จ้า จ้าจ้า
และอยู่กับพุทโธพุทโธแปลว่าผู้รู้
จ้า
ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน
จ้า
ย่อมาจาก ระลึกถึง
อืม
พระพุทธเจ้าผู้ตื่นรู้นะพุทโธพุทโธ
จ้า
แม้แต่การนอน ก็กำหนดดูลมหายใจก็ได้ลมเข้าพุทลมออกโธ
จ้า
ลมเข้าพุทลมออกโธสักพักหนึ่งแล้วก็วาง
จ้า
แล้วก็นอน ทำอย่างนี้ไปทุกวันก็จะได้สะสมการทำสมาธิการทำฌานไม่มากก็น้อยมันก็จะได้
จ้า
นะแล้วก็ฟังธรรมให้เกิดปัญญา นะ ฟังธรรมไปพิจารณาไปทุกเกิดยังไงทุกตั้งยังไงชีวิตไม่เที่ยงยังไงเราจะเห็น จนเราเบื่อหน่ายนั่นแหละ
จ้า
พอเบื่อหน่ายแล้วก็ถึง เป็นความที่ไม่ยินดีกับโลกที่เกิดแล้ว
จ้าจ้า
สมควรนะ
จ้า
ก็ให้ไป 20,000 ไว้ใช้
จ้าจ้า
ก็เรียบร้อย
จ้าขอบคุณโยมจ้า
โยม1 นาทีก็ได้แถมให้ว่าโยมที่ว่ากรรมุนาวรติโลโกเนี่ยสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเรื่องจริง
จ้า จ้า
นะ เมื่อก่อนเดิมที่บอกลูกดีพอไปทำงานพอไปติดเพื่อนไปติดยาไปติดเหล้าชีวิต
จ้า
สุดท้ายงานก็ไม่ทำมีแต่
อืม
ยาเสพติดอารมณ์คุ้มคลั่ง
จ้า จ้า
ควบคุมตัวเองไม่ได้บางที ก็จะ ทำร้ายด้วยซ้ำไป
จ้า
เนี่ยแทนว่าเราเลี้ยงลูกมาหวังจะได้พึ่งกลับต้องมาเลี้ยงลูกต่อเลี้ยงหลานต่อแล้วมาเลี้ยงเหลนอีก
จ้า ใช่
เอ้ยเวรกรรมนะ
จ้าจ้า
สาธุ
จ้าจ้าหลวงพ่อ
เอาไมค์ออกมา
จ้า
ดู
อยู่
แล้วดูโยมเขาจะไปยังไงมัด
ไหน ไหนอะไม่
เอาไปเอาไมค์ออกมา
อยู่ตรงไหนอะนะ
อยู่ที่คอโยม มันก็แก๊กก็แก๊กนี่จะคุณว่า มันจะล่วงไหมเนี่ยมันหลวมก็แงกก็แงก
ไม่หลวมหรอก
ฮะ
แล้วก็นั่นเลย
ไปได้นะ
เอาแค่แบบเส้นหนึ่งลูกตรงนี้
เอามาอีกเส้นดีกว่าไปช่วย
วิ่งไปวิ่งวิ่งมาทำวิ่งมาตรงนี้
ไปหามา เอา เชือกเราเมื่อก่อนก็เรามี
พี่บอกให้พาดหลังว่าหน้าเชือกฟางมันด้วย
เชือกฟางเรามีนี่
เขาทำบุญเชือกฟางมาด้วยเห็นไหม
มัน แล้วนี้เอามาม่ามาไว้นี่เลยหรือมัด เนี่ยมาม่าเนี่ย มัด เนี่ยมัดเลย เอา เองเอาเชือกสั้นๆมาแค่นี้เอง อันนี้เส้นเดียวมันกลัวไม่อยู่
ไม่ดี
เอาไปเลยเดี๋ยว ค่อยหาเชือกมาช่วย ไปหาเชือกมาอีกไป
แค่เป็นเส้นหนึ่งขาว
ไปเอาแค่นี้ก่อนนะญาติโยมขอเจริญพรนะ
ไปดูข้างหลัง
ฮะ
นี่มันเชือกเส้นหนึ่งเอามาเชือกมา
เอาไปเอามาเยอะๆเลยไม่ใช่ทีละเส้นเอามาเยอะๆ อันนี้ต้องบอกที กินข้าวคำต้องบอกคำ นี่อยู่กับคน
เดี๋ยวผูกหางให้เดี๋ยวมันมาม่า
ถ้าอยู่กับคนเป็นงานก็พูดคำเดียวก็เข้าใจงาน ถ้าอยู่กับคนไม่เป็นงานก็วิ่งอยู่ทั้งวันแต่งานก็ไม่ได้ไป เอามัด เอาควบสองเลยแล้วมัดสองต่อ สองแล้วต่อสอง จะได้แข็งแรงหน่อย ช่วยกัน
อย่างเงี้ยไม่หลุดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเอาอีกอันนึง
แม่เดี๋ยวช่วย
เอามั่นใจก่อน
ดีที่ก่อนเนี่ยมันจะลื่นหน่อย
แม่เดี๋ยวก่อนได้ไหมช่วยถ้าเขามั่นใจแม่
เอามัดไปสามจุดเลย ไอ้นี่หนักไหม
ไม่ได้มันทำท่าตรงนี้
ฮะ
มันทำท่าตรงนี้ไป
หนักนะเดี๋ยว
ไม่ได้มันทำท่าไป
ได้ไหม
เอา
พาดหน้า
แม่พาดให้ก่อน
มัดข้างล่างดิไม่มัดข้างบนมัด
ชัดขา เหล็ก
มันจะได้ยึด
ขาเหล็กโยงเข้ามา โยงขาเหล็กข้าง
กันโครง
ทางกล่องตรงนี้
แม่ถือว่า แม่ดึงตึงเลยแม่บอก
ดึง เดี๋ยวดึงตรงกลางปล่อยปล่อยก่อนปล่อยปล่อยเอานี่แหละดึงเลย มัด นี่จะไปได้ยังไง
ได้หลวงพ่อ
นะ
แต่นั่นไม่หนัก
มันไปได้เบา
ดีนี่หรอก
เอา มัดปากถุงไว้ มัดปากถุงนี่เชือกนี่ หนักไหมนี่ยางแบนแล้วนี่
ไปเลยเหรอ
ยังอีกไกลไหม
เดี๋ยวตูบยาตรงนี้ ข้างหน้าวัดไม่มี
แต่ยังไปได้อยู่ขนาดนี้
ได้
ยางยังไปได้อยู่
หน้าวัดเลย
ทีนี้จะวางไงเดี๋ยวดูดิ
นี่แหละ
ฮะ
นี่แหละไปตรงนี้ได้
ได้เหรอ อ้าวนั่นปั่นไปดู
ที่นี่ว่าค่ะโค้งนี้ให้แม่กันไหมลูกมา โค้งนี้คุณลุงได้ไหมเจ้าคุณ
ไม่ต้องแล้วมันลงล็อกแล้วอ้าวดูดิเขาจะปั่นได้ไหม อ้าวดูสิ
แล้วค่อยปั่นนะแม่
ค่อยๆดูชีวิต เห็นแล้วโยมเอ้ยสะท้อนใจเนาะ สังคม ครอบครัว มีภัยอยู่นอกบ้านเรายังระวังง่ายกว่า นี่ภัยมันอยู่ในบ้านด้วย โอ้เอาโอ้โหดูหลุดออกไปอย่างเงี้ยถ้ารถสวนมาเมื่อกี้ปังเลยนะเนี่ย โอ้โหดูดิ เอา เขาปั่นยังไงวะแล้วเขาก็ไม่มองหลังเลยนะ เฮ้ย เขาไม่มองหลังเลยเขาผ่านถนนมาแบบ
ไหวมั้ง
คงไม่ไหวแล้วเอาโอเคไปแค่นี้ก่อนโยม